ลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้น คล็อปป์ได้ประตูชัยในเกมพรีเมียร์ลีกช่วงทดเวลาบาดเจ็บเยอะกว่าที่แมนยูไนเต็ดเคยทำได้ภายใต้การกุมบังเหียนของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน หลังจากหงส์แดงเพิ่งเอาชนะคริสตัลพาเลซด้วยประตูในช่วงท้ายเกมจากฮาร์วีย์ เอลเลียต ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์กลายเป็นทีมที่ทำประตูชัยในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งหลังได้มากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันหลังจากหงส์แดงเพิ่งเอาชนะคริสตัลพาเลซได้สองต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมา เกมดังกล่าวทำท่าว่าจะจบลงด้วยการเสมอกันแล้วแต่ว่าลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูชัยจากฮาร์วีย์ เอเลียตในช่วงนาทีแรกของการทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลัง ลูกนั้นถือเป็นประตูชัยในเกมลีกเมื่อนับเฉพาะตั้งแต่เลยนาทีที่เก้าสิบขึ้นไปลูกที่สิบเจ็ดของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ที่คล็อปป์เข้ามาคุมทีมเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้าขณะที่แมนยูไนเต็ดในยุคของเฟอร์กูสันเคยทำได้สิบหกลูกโดยปีศาจแดงเคยทำแบบนั้นได้บ่อยๆจนทำให้มีการตั้งฉายาในเรื่องนั้นว่าเฟอร์กี้ไทม์ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ